ยกให้เป็น Avocado Toast ที่อร่อยที่สุดเท่าที่เคยกินมาเลยครับ PaMaHeng The Eatery สุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด โครงการที่รวมร้านอาหารหลาย ๆ ร้านเข้าไว้ด้วยกัน สั่งอาหารได้จากทุกร้านในที่เดียว รอบนี้การสั่งอาหารจากร้านชื่อ Unurth ครับ อย่างเมนูนี้ Spicy Cocktail Prawn Croissant ครัวซองหอมเนยกับกุ้งค็อกเทล Spicy Mayo Chef Favorite Muffin มัฟฟิน top ด้วยผักโขม ไข่คนและแฮม ราดด้วยซุปเห็ดทรัฟเฟิลหอมๆ อาหารสไตล์ฟิวชั่นอิตาลีเกาหลีก็มีครับ อย่างเมนูนี้เบลลี่กิมจิพาสต้าเป็นเมนูสปาเกตตี้ผัดครีมซอสกิมจิ top ด้วยหมูกรอบครับ ของหวานเขาก็มีนะ อย่างเมนูนี้วัฟเฟิลครีมสดสตรอเบอรี่ทานคู่กันกับแยมสตรอเบอรี่ homemade แต่ยังไงเมนูนี้ก็คือยืนหนึ่ง sourdough กรุบกรอบกัวคาโมเล่หวานมันหอม top ด้วย poached egg และชีสฝอยมันอร่อยมาก แล้วก็แนะนำนะครับ ให้สั่งไส้กรอกคัมเบอร์แลนด์มากินเพิ่มด้วยกัน มันเป็นไส้กรอกที่ชุ่มฉ่ำจุยซี่น้ำกระจาย ที่ร้านมีเมนูเครื่องดื่มด้วยนะครับ อย่างเมนูนี้ Express Coco ถ้าไม่ทานกาแฟจะสั่งมัทฉะยูสุก็ได้นะครับ